สวัสดีครับจากร้าน Santa Stage ครับ วันนี้เราอยู่ในจอ Android นะครับ แต่เป็นจอ Android ที่ติดบนเพดานนะครับ ที่เหมาะกับรถตู้ รถ เอส ยู วี เอ็ม พี วี ต่างๆนะครับ ที่ต้องการจอ Android ข้างหลังแยกอิสระนะครับ ในการใช้งานของจอ Android นั้นมันก็เหมือนกับจอ Android ด้านหน้านะครับ เพียงแต่ว่ามาในรูปแบบของจอเพดาน วิธีติดตั้งนะครับก็จะมีสายไฟ สาม เส้นนะครับ แบตตรงนะครับ แล้วก็สวิตช์กุญแจ แล้วก็กาวแค่นั้นเองนะครับ ส่วนระบบเสียงนะครับ ก็จะผ่านในบลูทูธของตัววิทยุด้านหน้านะครับ ไม่ว่าวิทยุด้านหน้าของลูกค้าจะเป็น Android หรือเป็นวิทยุเดิมติดรถนะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งจอเพดานที่เป็นระบบ Android แบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าระบบเสียงเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไป connect กับตัวข้างหน้านะครับ เชื่อมผ่านระบบบลูทูธแค่นั้นเองครับ ก็สามารถใช้งานได้ เพราะฉะนั้นตัวจอ Android ตัวนี้เนี่ย รถลูกค้าเป็นรุ่นไหนก็ติดได้ครับ อย่างที่บอกครับ มันจะสามารถเชื่อมต่อระบบเสียงผ่านระบบบลูทูธนะครับ จริงๆแล้วตัวเขาเองเขาก็มีลำโพงนะครับ สามารถที่จะเปิดเสียงดังจากตรงนั้นได้เลยนะครับเนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะเล่น YouTube นะครับ คอนเทนต์ต่างๆนะครับ ที่เป็นลักษณะของ Android ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะเลือกเล่นดูสักอันหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ แยกอิสระ
แชมพูที่ผสานสารสกัดธรรมชาติ
จริงๆเขามีลำโพงส่วนตัวของเขาข้างบนจออยู่แล้วนะครับ
สารสกัดธรรมชาติ
บางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเสียงออกรอบรถในโหมดของบลูทูธก็ได้นะครับ ข้างหน้าถ้าเป็นลูกค้าเป็นจอ Android อยู่แล้วก็แค่กลับไปที่ Home นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปดู Google Map ได้นะครับ แล้วก็ตรง Ambient Light พวกนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ตามธีมแต่ละวันที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็จอเนี่ยจะเป็นจอที่เป็นออโต้นะครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือภาพมันจะคมชัดมากนะครับ เนี่ยครับ แตกต่างจากจอเพดานที่ส่งภาพจากจอข้างหน้าที่เป็นระบบ เอ วี นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจอ Android เพดานนะครับ ก็ติดตั้งที่ร้าน Santa Stage ก็สนใจสอบถามเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ